ภาพจริงไม่จกตา เปิดตัวฉ่ำๆ อุตตะ ครูไพบูลย์กับดาราสาวคนดัง และมื้อสุดพิเศษเขาเดทกันใช่ไหม ทำเอาแฟนคลับลุ้นหนักมากค่ะว่างานนี้จะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่สเต็ปที่พิเศษขึ้นได้หรือเปล่า สำหรับคู่ของครูไพบูลย์แสงเดือน แห่งอาณาจักรจั่วจ้าสตูดิโอ กับอินฟลูเอนเซอร์ซุปตา หนูรัตน์ สุภัคชยา ชาวคูเวียง หรือว่าเฮเลน ซึ่งฝ่ายหญิงค่ะได้เอาแชทออกมาแฉ จากนั้นฝ่ายชายก็รุกหนักมาก อยากเจอ อยากนัดทานข้าว แถมยังหยอดคำหวานชมฉ่ำ ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ ล่าสุดค่ะมีการเปิดเผยภาพที่ทั้งคู่นั้นอยู่ด้วยกัน ขณะที่กำลังทานข้าวในมื้อสุดพิเศษ งานนี้ชาวเน็ตถามไถ่กันเพียบเลยว่า เขาเดทเขาดริงก์กันอีกคู่ นี่เรื่องจริงใช่หรือเปล่าคะเนี่ย